เนี่ยเออเกิดละ
อ้าวชิบหายตายแล้วกูตายแล้วไอ้กอล์ฟตามึง
มาโลกู
ครับครับครับไอ้สัตว์อย่าเอาหัวบังดิน่าส้นตีน
ไอ้เหี้ย มึงมาจ่อเหี้ยอะไรใกล้กล้องอ่ะ เอ้ยใกล้ๆจอ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ คุณฮาร์ล็อกเกอร์ครับฮาร์ล็อกเกอร์เฮียนะครับหน้าแม่งกลมชิบหายเลยหน้า
เออกูฮาร์ล็อกเกอร์เอ้ยเหี้ย เหรอตาตาดำ
สวัสดีครับแล้วผมก็ใครครับ
คอร์สครับ เอ้าเหี้ย
จบครับ มึงแม่งไม่ได้ตังเลย
กูยังไม่ตายอ่ะกูยังไม่ตายอ่ะเออ กูจะอยู่ที่มึง
ออกออก
อยู่ที่มึง
ไอ้เฮียกูบอกให้ออก
ไม่ออก
กูจะเปลี่ยนด้าน
เปลี่ยนกูยังไม่เปลี่ยนอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ แล้วดูเลือดมึงนะจะกลายเป็น200
เยี่ยม
แต่มึงกาก
สัตว์
เฮ้ยเก็บกระสุนด้วยเฮีย แล้ววันนี้อยู่กับผมด้วยนะครับโอ้โห
คอร์สแคร์เกมมิ่ง
ไม่ gaming ไรเฮีย ไอสัตว์เกมนี้ไม่ยิงมันยิงยิง
อุ้ยเยี่ยมหมดเลยอ่ะ
ยิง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 มัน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  ฮัลโหลครับ ครับ ครับ ครับครับครับแค่นี้นะ ยังแค่นี้นะ เดี๋ยวดูผมนะครับว่าจะเก่งกับ คุณฮาร์ดล็อกเกอร์แค่ไหนครับ มึงเป็น hard หรือรอครับ
กู hard ครับ
เริ่มทีวีแล้วนะครับ มึงเป็นใครมึงเป็นใครมาจากไหน บางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามึงเข้ามาบางคนเขาก็เรียกแลเก้บางคนมึงก็ทะลุกำแพงไอชิบหายมึงอย่าให้กูตะอูไอสัตว์ตัดแล้ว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  เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเลือกกูเยอะ
หรอเฮีย154นะ
เออ แต่กูเก่งนะเฮ้ย150อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาไงกับเพื่อนกูจะเอาไงกับเพื่อนกู ไอสัตว์มึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่ ฮะมึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่ มึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่ไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนตายห่า
85 แล้วไอ้เหี้ยพลังมึง
<coughs> แล้วผมเล่นได้เยอะกว่าคุณนี่ครับคุณอุ้ยเชี่ย
นะ
กูไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย
ไม่น่า โอ้มาอยู่กับเตียนของผมดีกว่า
โอ้เซนเฮียอะไรเอ้ยอย่าไปโดนตุ๊อ่างปลาไอ้เชี่ย
ดูก่อน เหี้ยต่อยปากแตก เฮ้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยจัง
ก็ยิง
เฮ้ย เฮ้ยเอา
ตายครับโง่ครับ
ไอ้
โง่ครับ
กูไม่น่าพูดเลย
มึงดูกู 3 2 1 Every day suffering
เออเพลงนี้กูชอบ
เชี่ย ผมใกล้ตายแล้วครับ
กำลังเหลือ77ไอ้เหี้ยใกล้แต่คุย
ไอ้เฮียนั่นไม่ใช่พวกกูนะกูจะยิงเหมือนอีดอกตัวเนี้ยอีเฮียเนี่ย มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ จะมาไฟเพื่อนกูว่า เห็นไหมกูยังไม่ตายเลยไม่เหมือนมึงกระจอกกระลวกดาก
ทุย
ตายห่า
เอ๊ะมันเดินมาตอนไหนยังไม่รู้เลย
เชี่ย อ้าวตายแล้ว
นะเห็นไหมเห็นไหมพูดเอง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะว่าตังจะได้เยอะแค่ไหนอ่ะ
เออ โอ้ยเยี่ยมมาไว้บนหัวกูดิ
ไอ้เชี่ยกูถ่ายอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
ถ่ายบนหัวกูเหรอ
อ่ะถ่าย
เหี้ย
มึงแม่งก็ยิงมันไม่ไอ้เชี่ยเลี้ยวด่วนด่วนยิงลบ ตาย กูบอกแล้วไอ้งูแม่งเก่ง
หรอ
เออ
มึงบอกกูตอนไหน
ฟาดทีเดียวตายอ่ะ
มึงบอกกูตอนไหน
เฮ้ยตีหน่อย
รู้ไหมทำไมผมมาบ้านไอ้เหี้ยอีคอร์ด
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้นาสตีนี่ มึงไม่ต้องไปว่ายน้ำแล้วไหม
กูจะไปอ่ะ
ไปหาไอ้แก้มโปเลย
กูมาบ้านมึงแล้วมันยาวอ่อนแล้วกูจะเล่นอยากเล่นไรเดอร์
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้งูไอ้งู
ไอ้เหี้ย
ไอ้งู
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงขั้นเทพขั้นเทพเทพ
เทปตรงไหนครับ ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้
โอ้ไม่ค่อยได้เล่นเหรอไอ้ห่า
เล่นแค่ร้านคอมเองครับ
เข้าร้านเกมแม่งบ่อยชิบหายเลยมึงอะ
หรอ
เออถ้ากูอยู่นะ นี่เหี้ยอะไรล่ะ